พี่ชื่อชลวิทย์ทองเจริญชัยกิจนะครับหรือว่าชื่อเล่นว่าพี่ปู ปัจจุบันนี้ก็ทำงานเป็นนักธรรมชาติวิทยาด้านสัตว์ดึกดำบรรพ์อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครับ สมัยอยู่มัธยมนะครับก็ตอนนั้นก็เลือกเรียนสายวิทย์คณิต เพราะว่ามีวิชาที่เราชอบมากเลยนะสู้ตายเลยก็คือชีววิทยา แต่วิชาที่แขวนคอตายดีกว่านี่ก็คือคณิตศาสตร์นั่นเองกับฟิสิกส์นะครับเพราะว่าจะกดเกรด1เกรด2ตลอดเวลานะครับพอตอนอยู่มัธยมปลายนะครับชั้นม.5 นะครับก็มีโอกาสได้ไปเป็น นักเรียนทุนแลกเปลี่ยนนะครับอยู่ที่ประเทศเอกวาดอร์อยู่ในทวีปอเมริกาใต้นั่นเองนะครับ ที่นี่นี่ก็มีโอกาสได้ไปเยือนหมู่เกาะกาลาปาโกสนะครับแล้วก็มีโอกาสได้เยี่ยมชมสถานีวิจัยชาลส์ดาร์วินนะครับซึ่งที่นั่นเนี่ยเขาเป็นสถานีที่ ช่วยเหลือนะครับ การเพาะพันธุ์หรือขยายพันธุ์ของเต่ายักษ์กาลาปาโกสนั่นเองก็เกิดความรู้สึกประทับใจนะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยชีวิตของนักวิจัยที่ทำงานอยู่บนเกาะเนี่ยมันน่าสนใจมากๆเลยนะครับก็คิดอยู่ว่าจะเรียนคณะไหนนะที่มันได้ทำงานนะครับอยู่ในทะเลแล้วก็ทำงานทางด้านเรื่องของการอนุรักษ์นะครับโดยเฉพาะสิ่งมีชีวิตที่เปราะบาง แล้วก็อาศัยอยู่ตามหมู่เกาะต่างๆ เสร็จแล้วพอกลับไปที่เมืองไทยเนี่ยนะครับก็มีโอกาสสอบโควต้าได้นะครับติดคณะประมงนะครับที่มหาวิทยาลัยเกษตรนะครับเลือกเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์ทางทะเล แต่ว่าพอเรียนนะครับปีแรกนะครับก็มีความรู้สึกว่ากว่าที่เราจะ ฝ่าฟันนะครับหรือว่าได้เรียนในสิ่งที่เราตั้งใจเนี่ยอยากจะเรียนจริงๆเนี่ยเราจะต้องผ่านนะครับวิชาขั้นพื้นฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแคลคูลัสนะครับ เคมีนะครับซึ่งเป็นวิชาที่เป็นไม้เบื่อไม้เบากับพี่มาโดยตลอดนะครับตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมปลายแล้วนะครับตอนนั้นก็ความรู้สึกว่าหรือว่าเราจะ ถอนตัวหลบฉากออกมาดีกว่านะครับตอนนั้นก็เลยตัดสินใจว่า entrance ใหม่นะครับเลือกที่จะสอบ entrance ใหม่ไปปิ๊งเอาคณะโบราณคดีเข้านะครับแล้วก็ที่คณะโบราณคดีเนี่ยก็มีโอกาสได้ศึกษาโครงกระดูกของมนุษย์ด้วยนะครับก็คือเพราะว่านักศึกษาโบราณคดีเนี่ยจะต้องข้ามฝั่งไปเรียนที่ศิริราชนะครับไปเรียนที่คณะแพทยศาสตร์กับอาจารย์หมอนะครับที่เขาจะสอนเรื่องของกระดูกเพราะว่านักโบราณคดีเนี่ยเวลาที่ทำงานภาคสนามเนี่ยต้องสามารถจำแนกได้ด้วยว่า กระดูกที่เราเจอเนี่ยมันเป็นกระดูกสัตว์หรือว่ากระดูกคนนั่นเองนะครับทีนี้อันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่เราชอบนะครับแล้วเราก็ทำให้อยากจะไปเรียนต่อนะครับทางด้านนี้โดยเฉพาะแล้วก็มีโอกาสได้ไปเรียนต่อปริญญาโทนะครับที่ประเทศฝรั่งเศสก็เลยไปศึกษาเกี่ยวกับทางด้านฟอสซิลนะครับของบรรพบุรุษของมนุษย์โบราณนะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยเป็นไงครับซิลมาจากเกษตรก็เลยไปทำงานฟอสซิลต่อเนื่องอะไรอย่างนี้นะครับพอมีโอกาสได้ทำงานที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติเนี่ยนะครับ ไม่มีกระดูกคนให้ทำนะครับแล้วเราจะทำยังไงดีนะครับก็ไปเจอว่าที่นี่ยังมีกระดูกอย่างอื่นที่รอคนศึกษาอยู่นะครับนั่นก็คือกระดูกสัตว์นั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่เรามีโอกาสได้เรียนรู้นะครับตอนที่ยังเรียนอยู่คณะประมงเนี่ยนะครับก็ได้เอากลับมาใช้นะครับในชีวิตการทำงานปัจจุบันอยู่นั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่ปูเนี่ยสนใจแล้วก็ศึกษาเรื่องของกระดูกนะครับวาฬกับโลมานั่นเองนะครับซึ่งมันก็ใช้ประโยชน์ในเรื่องของการจำแนกชนิดได้ด้วยนะครับซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยสิ่งมีชีวิตเนี่ยเราสามารถจะจำแนกจากลักษณะของสีลวดลายนะครับที่ปรากฏอยู่ภายนอกแต่ว่าถ้าเกิดสัตว์พวกนี้ตายลงไปแล้วเนี่ยเราจะจำแนกได้ยังไงนะครับถึงแม้ว่าจะเหลือแค่โครงสร้างที่เป็นกระดูกภายในเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันนะครับส่วนที่สำคัญจริงๆในการแยกนี่ก็คือฟันนะครับกับส่วนที่เป็นกระโหลกแต่ถ้าเผอิญเราไปเจอกระดูกส่วนอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่กระโหลกเข้าเนี่ยเราจะมีวิธีการในจำแนกได้อย่างไรบ้างนะครับตอนหลังๆนี่ก็มีการศึกษาในทางด้าน molecular ขึ้นมานะครับก็เช่นเรื่องของการศึกษา DNA นะครับหรือว่าสิ่งที่เดี๋ยวพี่ปูจะทำต่อไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ยก็คือศึกษาเรื่องของคอลลาเจนฝั่งหนึ่งคอลลาเจนเนี่ยไม่ใช่คอลลาเจนหน้าเด้งนะครับแต่ว่าคอลลาเจนที่ว่านี่คือคอลลาเจนเปปไทด์นะครับซึ่งเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งมีอยู่ในกระดูกนะครับคือในกระดูกชิ้นหนึ่งโดยเฉพาะกระดูกที่มีอายุเก่าแก่หรือมากๆเนี่ยบางครั้งอาจจะมีหรือไม่มี DNA หลงเหลืออยู่ก็ได้นะครับแต่แน่นอนว่าถ้ามันยังเป็นกระดูกอยู่เนี่ยมันก็ยังคงมีคอลลาเจนเปปไทด์เหลืออยู่นะครับเพราะงั้นอันนี้ก็คือเป็นงานที่เราจะ ศึกษาต่อไปในอนาคตข้างหน้านั่นเองว่า ศึกษาคอลลาเจนเปปไทด์ที่มีอยู่ในกระดูกเนี่ยจะสามารถใช้ช่วยในการจำแนกชนิดของกระดูกวาฬและโลมาได้อย่างไรบ้างนั่นเองนะครับ จุดเริ่มต้นที่ว่าทำไมถึงสนใจเรื่องของฟอสซิลคิดว่าน่าจะคล้ายๆกับน้องๆนะครับก็คือรู้สึกชอบนะครับชื่นชอบกับสัตว์ขนาดใหญ่นะครับอย่างเจ้าไดโนเสาร์เนี่ยมากเป็นพิเศษนะครับแต่ของตัวเองเนี่ยอาจจะมากเกินไปหน่อยนะครับเพราะว่าถึงขนาดมีพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวในบ้านนะครับแต่ว่าพิพิธภัณฑ์อันนี้เนี่ยไม่ได้มีฟอสซิลจริงๆนะครับส่วนใหญ่จะเป็นของเล่นบ้างนะครับเป็นพวก จิ๊กซอว์นะครับที่ต่อประกอบเป็นโครงกระดูกไดโนเสาร์บ้างนะครับแล้วก็ในพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวเนี่ยก็มีผลงานชิ้นโบแดงด้วยนะครับก็คือตอนนั้นอาจารย์ให้ปั้นดินน้ำมันนะครับตอนอยู่ประถมเลยนะครับเล็กๆอยู่เราก็ปั้นเป็นโซโลพดคอยาวนะครับแล้วปรากฏว่าชิ้นงานเนี่ยได้ A บวกนะครับเราทำยังไงครับก็จับเข้าพิพิธภัณฑ์เลยนะฮะเป็น masterpiece ที่เราโชว์อยู่ในพิพิธภัณฑ์เลยตอนนั้นก็จะมีเพื่อนที่สนิทด้วยกันอยู่คนหนึ่งนะครับ ทีนี้ เพื่อนคนนี้แหละครับเขาก็เป็นคนที่เหมือนกับว่ามีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับไดโนเสาร์นี่ก็จะมาเล่าให้ฟังเราก็เลยเกิดความรู้สึกสนใจอยากรู้มากขึ้นตอนหลังเราก็เลยคุยกันถูกคอนะครับแล้วก็ตัดสินใจว่าเฮ้ยเรามาทำ checklist กันดีกว่า รวบรวมรายชื่อไดโนเสาร์ต่างๆเท่าที่เราจะหาได้จากแหล่งต่างๆหนังสือพิมพ์นิตยสาร magazine ทีวีภาพยนตร์ต่างๆ ตอนนั้นใน list รายชื่อที่เราทำตอนเด็กๆเนี่ยนะครับก็เลยมีแม้แต่ชื่อของก็อดซิลล่าปรากฏอยู่ในนั้นด้วยเหมือนกันนะครับนักวิจัยนะครับหรือว่านักธรรมชาติวิทยาเนี่ยที่ทำงานอยู่ในพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเนี่ยถือว่า เป็นลักษณะสายงานที่พิเศษนะครับตรงที่ว่าเราจะต้องทำงานทางด้านการสื่อสารทางวิทยาศาสตร์ด้วยนอกเหนือจากการทำงานวิจัยนะครับตามสาขาความถนัดเชี่ยวชาญที่เราร่ำเรียนกันมา ที่นี่เนี่ยครับก็มีโอกาสได้ถ่ายทอดความรู้แล้วก็ประสบการณ์จากสิ่งที่เราเรียนเนี่ยคือจริงๆแล้วก็คือเหมือนกับการแบ่งปันนะฮะเล่าให้คนอื่นฟังว่าเราทำงานอะไรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเด็กๆน้องๆนะครับก็ทำให้เราปรับเปลี่ยนจากภาษาพูดที่เป็นนักวิชาการนะครับพูดศัพท์อะไรไม่รู้ฟังยากเข้าใจยากนะครับเป็นคิดว่าทำยังไงนะครับน้องๆเนี่ยที่มาฟังเราถึงจะเข้าใจในสิ่งที่เราทำได้นะครับและขณะเดียวกันเนี่ยไม่ได้ฟังอย่างเดียวนะฮะแต่ว่าน้องๆก็มีโอกาสได้ลงมือทำแล้วก็ปฏิบัติด้วย ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวหนึ่งของส่วนของงานที่พี่ทำอยู่นั่นเองนะครับแต่อย่างน้อยพี่ก็มีความรู้สึกว่าความรู้เนี่ยที่เราเรียนมาในฐานะที่เราเป็นผู้เชี่ยวชาญพิเศษเฉพาะทางเฉพาะด้านเนี่ยมันไม่ตายไปกับเราด้วยนั่นเองนะครับสิ่งที่เราได้เรียนรู้มาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นความรู้ในตั้งแต่ระดับมัธยมปลายป.ตรีป.โทนะครับก็ได้มาใช้ในชีวิตการทำงานจริงๆด้วยนะครับถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือต้องหาตัวเองให้เจอนะครับเพราะว่าพี่ปูก็เชื่อว่าถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเรารู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยชอบมาทางไหนนะครับแล้วเราก็จะทำสิ่งนั้นได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับ